สวัสดีครับ เมนูเย็นนี้นะครับผัดแตงกวานะครับ
ใส่ไข่
ผัดแตงกวาใส่ไข่นะครับ ตอนนี้เอาไข่มาผัดก่อนนะครับ ผัดกับกระเทียมนะครับ ใส่แตงกวาลงไปนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ ทำทานกันง่ายๆนะครับ ได้ประโยชน์จากไข่แล้วก็แตงกวาด้วยนะครับ
น่ากินเอาผัดจริง
ลองไปทำดูกันได้นะครับ
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องบอกเลย
แม่ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ ผงชูรสนะครับ มีผงชูรสนะครับ ก็ซอส ภูเขานะครับ ก็น้ำตาลนิดนึงครับ อันนี้แต่ความชอบนะครับ รสดีหนึ่ง รสดีหน่อยนะครับ
ใส่ซอสใส่แล้ว ปลานี้ใส่ไปแล้วป่ะ ปลาใส่ยัง ลืม
ใส่น้ำปลาด้วยนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะครับ ผัดนะครับ นี่นะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ หอมน่ารับประทานมากเลยนะครับกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลย ผัดไม่นานนะครับตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แม่ ตักใส่จานนะครับ หอมๆเลยครับ
ก่อนเดี๋ยวไม่สุก ไข่ชิ้นใหญ่
เรียบร้อยนะครับ ใส่จานครับ เมนูเย็นนี้นะครับ ผัดแตงกวาใส่ไข่นะครับ เรียบร้อยครับ
น่ากิน อ้าจบ
แล้วครับ ผัดแตงกวาใส่ไข่นะครับเมนูเย็นนี้นะครับ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยนะครับ อาหารบ้านๆแม่ทำทานเองนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ ทำทานกันได้ ทุกคนนะครับ นี่ครับ
อร่อยเลย
ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง วินัย ธรรมบวร Channel นะครับ ขอบคุณมากครับ